สวัสดีครับเรามาดูผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนนี้กันดีกว่าเข้าสู่เกมที่ 3 แล้วประจำเช้าวันจันทร์ที่ 14 กันยายน 2020 เริ่มกันที่ลีลเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเม็ตซ์ไป 1-0 อองเช่เอาชนะแลง 1-0 ดิชงแพ้คาบ้านให้กับแบรส 0-2 ลอริยงก็แพ้ให้กับอาซีลองฮะ 2-3 นีมแพ้คาบ้านให้กับแลนไป 2-4 โมนาโกเฉือนเอาชนะน็องต์ไป 2-1 แล้วก็ปารีสแซงต์แชร์แมงฮะแพ้คาบ้านให้กับทางโอลิมปิกมาร์เซย์ไป 0-1 ฮะโดยที่เกมนี้นี่ช่วงท้ายเกมนี่ใบแดงว่อนเลยนะสำหรับคู่ปารีสกับมาร์เซย์ครับก็ ปารีสโดนไป3ใบแดงแล้วก็มาร์เซย์โดนไป2ใบแดงโดยที่ปารีสคนที่โดนใบแดงเนี่ยมีเนย์มาร์ด้วยนะ1คนนะครับผมก็ถือว่าเดือดมากๆเลยทีเดียวสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมา นั่นเลยทำให้สถานการณ์ในตอนนี้ครับเริ่มที่หัวตารางก่อนเลยครับก็มีทีมที่เก็บได้ถึง7คะแนน3ทีมด้วยกันมีแลนครับนำเป็นจ่าฝูงเพราะประตูได้เสียดีสุดด้วยฮะตามลงมาก็เป็นโมนาโกอยู่ที่2มี7คะแนนอันดับ3ลีลนะฮะมี7คะแนนเหมือนกันแล้วก็ทีมที่เก็บได้6คะแนนเพียบเลยฮะไม่ว่าจะเป็นไซเงเตียนอันดับ4มาร์เซย์อันดับ5นีสอันดับ6ลองน้องใหม่อันดับ7ก็เก็บได้ถึง6คะแนนฮะอองเช่ปีนี้ก็เก็บได้6คะแนนบอกโดฮะอยู่ที่9เก็บได้5คะแนนแล้วก็โอลิมปิกลียงเตะไป2นัดเก็บใหม่4คะแนน ในขณะที่แชมป์เก่าอย่างปารีสแซงต์แชร์แมงพอตัวหลักๆเนี่ยยังกลับมาไม่ครบเต็ม 100% ครับก็เลยแพ้รวด2เกมตั้งแต่สตาร์ทมาเลยนะฮะตอนนี้ปารีสร่วงไปอยู่ที่18ครับก็ยังเก็บแต้มไม่ได้นะก็แพ้เหมือนกับทั้งพวกเม็ดดิชงและก็สตาร์บุกนั่นเอง ไว้ไปดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นเดปายครับที่ซัดไป3ประตูแล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์มากที่สุดมี2คนอาโนนอดินแล้วก็ฟลองโตแวงที่จ่ายไปคนละ2ลูก แล้วเดี๋ยวกลางสัปดาห์นี้ฮะจะมีโปรแกรมนัดตกค้าง3คู่ด้วยกันฮะก็จะมีเช้าวันพุธครับก็จะเป็นมงปริเย่เจอลียงเช้าพฤหัสก็ปารีสเจอกับเม็ดแล้วก็เช้าวันศุกร์เป็นมักเซยพบกับแซงเอเตียน ก่อนที่ในช่วงสุดสัปดาห์หน้าก็จะเป็นโปรแกรมในนัดที่4นะฮะเริ่มกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่19กันยายนโอลิมปิกลียงเปิดบ้านเจอกับนีมแล้วก็คืนวันเสาร์นะฮะก็จะมีลองพบกับทางบอกโดแล้วก็แลนเจอกับโมนาโกส่วนวันอาทิตย์ที่20กันยามีนีสเจอกับปารีสแบรสพบกับลอริยงเมดเจอแลงมงปริเย่จะพบกับอองเช่สตาร์บุกพบดีชงน้องเปิดบ้านเจอแซงเอเตียนแล้วก็ปิดท้ายด้วยโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับลีล